ลำนำรักมือปราบมาร ตอน บวงสรวง วันส่งท้ายปีใกล้เข้ามาแล้ว อารมณ์ของเฉินซิงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง จากตอนแรกที่เต็มเปี่ยมด้วยความหวังก็เปลี่ยนเป็นร้อนรุ่มกระวนกระวาย แลไปจนถึงสิ้นหวัง ทว่าหลังจากได้รับการปลุกปลอบใจจากเซี่ยงซู่ ความหวังก็ลุกโชนขึ้นอีกครั้ง จนสุดท้ายเวลานี้เขาก็ปล่อยทุกอย่างเป็นไปตามโชคชะตา ด้วยเหตุผลนานับประการทำให้ตอนนี้ข้าอดคิดไม่ได้ ไม่แน่ว่าข้าอาจต้องรอจนวันสุดท้ายถึงจะรู้ว่าจะใช้กับมุกติ้งไห่อย่างไรกันแน่ เฉินซิงพึมพำกับตัวเอง วันสุดท้ายเหรอเซี่ยงซู่เดินเข้าห้องนอนมาได้ยินประโยคนี้เข้าพอดี เฉินซิงแก้คำทันใดว่า วันที่สงครามเริ่มขึ้นน่ะ หลายเดือนผ่านไปจนถึงตอนนี้ พวกเฝิงเซียนจินกับเซียวซานก็ยังไม่พบเบาะแสของเจียวอสูร ขอบเขตการค้นหาค่อยๆตีวงแคบเข้าหาเมืองเจี้ยนคัง พิจารณาจากอัตราความเร็ว คาดว่าวสันต์ฤดูนี้น่าจะกลับมาถึงเมืองเจี้ยนคังแล้ว ส่วนข่าวคราวจากทางเหนือยิ่งทำผู้คนตึงเครียดขึ้นทุกขณะ มู่หลงชงถูกกักบริเวณหลังกลับถึงเมืองลั่วหยางภายใต้คำสั่งของฟูเจียน เมืองลั่วหยางอยู่ในภาวะเข้มงวดกวดขัน นครฉางอันก็เริ่มสะสมเสบียงสำหรับยกทัพลงใต้ทำสงครามกับแคว้นจิ้น รายงานทางการทหารเริ่มทยอยส่งมาถึงเจี้ยนคัง แต่ด้วยฟูเจียนปิดข่าวส่วนใหญ่ไว้ เซี่ยอันจึงทำได้เพียงคาดเดาแนวโน้มจากการเคลื่อนไหวของกองทัพและการเก็บภาษี ทุกคนต่างรู้ดีว่าสงครามครั้งนี้ต้องเกิดขึ้นโดยไม่อาจหลีกเลี่ยง ทว่ามีราษฎรชาวเจียงหนานน้อยคนนักสนับสนุนให้ราชสำนักจิ้นทำสงคราม ส่งผลให้กระทั่งยามนี้ทางราชสำนักก็ยังไม่กล้าระดมกำลังทั้งแคว้นเพื่อรับมือกับทหารม้าเกราะเหล็กอันไร้พ่ายของฟูเจียน ยิ่งไม่กล้าบอกต่อผู้คนว่าทางเหนือยังมีกองทัพผีดิบอันน่ากลัว ที่รอเวลาเคลื่อนพลลงใต้อยู่อีก ฮ่องเต้ชาวฮั่นอยากเรียกเจ้าเข้าพบซึ่งสู้เอ่ยน่าจะเกี่ยวกับเรื่องการเปิดศึก ยังไม่มีความคืบหน้าเฉินซิงเอ่ยอย่างเหนื่อยล้าไม่มีอะไรคืบหน้าเลย พรุ่งนี้เป็นวันส่งท้ายปีแล้วซึ่งสู้เอ่ยพวกเจ้าต้องบวงสรวงฟ้าใช่หรือไม่เฉินซิงเพิ่งรู้ตัวว่าวันสิ้นปีวนมาถึงอีกแล้วตนเหลือเวลา1 ปีกับอีก9 เดือน พรุ่งนี้ซือมาเหยาพร้อมด้วยเหล่าสมาชิกในราชวงศ์จะทำพิธีบวงสรวงฟ้าที่เมืองเจี้ยนคัง บางทีเซี่ยอันอาจคิดจะประกาศต่อหน้าปวงชนถึงสถานการณ์อันตึงเครียดระหว่างทางเหนือกับทางใต้ของแม่น้ำฉางเจียงในปัจจุบันซือมาเหยาเจาะจงเชิญเซี่ยงซู่และเฉินซิงให้มาเข้าร่วมงานพิธีในวันพรุ่งนี้คาดว่าคงมีเรื่องอยากปรึกษา วันต่อมาเฉินซิงกับเซี่ยงซู่จึงต้องแต่งกายด้วยชุดพิธีการติดตามตระกูลซือมาไปร่วมบวงสรวงฟ้าแม้เฉินซิงไม่ได้ดำรงตำแหน่งขุนนางแต่ยังคงแต่งกายเหมือนมือปราบมารในสมัยฮั่นเขาสวมหมวกดำประดับหยกใส่ชุดพิธีการสีทองสว่างตามแบบจิ้นและสวมรองเท้าเจ็ดดารา รองเท้าเจ็ดดาราเป็นลายปักรูปกลุ่มดาวกระบวยใหญ่ทั้งเจ็ดดวง เซี่ยงซู่เองก็สวมชุดคลุมสีทองสว่างทับด้วยชุดเกราะเปิดแขนหนึ่งข้าง พกกระบี่ เปิดแขนหนึ่งข้างพกกระบี่สวมหมวกประดับขนนกในวันสิ้นปีนี้ราษฎรทั้งเมืองเจี้ยนคังจะมายังสองฝั่งแม่น้ำไหวสุยเพื่อร่วมพิธีบวงสรวงฟ้าของราชวงศ์ซือมาที่มีเซี่ยอันเป็นผู้รับผิดชอบเหล่าทหารต้องมาตระเตรียมสถานที่แต่เช้าในระยะ10 ลี้ตลอดริมตลิ่งคับคั่งด้วยผู้คนที่จุดธูปและถวายสัตว์มงคล3ชนิดเพื่อบูชาฟ้ากลุ่มควันธูปในบรรยากาศของปีใหม่จางๆ หลังจากกินอาหารมื้อค่ำส่งท้ายปีเสร็จในยามจือซือมาเหยาจะนำเหล่าขุนนางไปยังวัดชีเสวียน 5 ทุ่มถึงตี 1ยามจือ ตีระฆังเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ราษฎรชาวจิ้นดังนั้นวันนี้ชาวบ้านทุกครัวเรือนจะสวมเสื้อผ้าชุดใหม่ถือยันไม้ท้อติดตามโอรสสวรรค์ไปทำพิธีส่งปีเก่ารับปีใหม่อันเป็นมงคลยิ่งใหญ่นี้ยามออกจากพระราชวังไทชูไปยังแม่น้ำไหวสุย เฉินซิงนั่งรถม้าไปกับซือมาเหยาส่วนเซี่ยงซู่ขี่ม้าคอยคุ้มกันอยู่ด้านข้างกับเหล่าแม่ทัพนายกองก็เสียงอื้ออึงด้านนอกรถม้าเป็นระยะทุกครั้งยินเสียงซุบซิบยามออกจากบ้านเฉินซิงก็รู้ทันทีว่าเทพนรกผู้พิทักษ์ผู้นี้ได้ตกเป็นเป้าสายตาผู้คนอีกแล้วเขาคุ้นชินกับสถานการณ์นี้มานานจึงทำหูทนลมไปเสีย เรานึกว่าท่านประมุขใหญ่จะมาร่วมพิธีบวงสรวงในฐานะประมุขใหญ่เสียอีกซือมาเหยาเอ่ยกับเฉินซิงด้วยท่าทางสบายอกสบายใจบนรถมีเพียงเฉินซิงกับซือมาเหยาสองคนเฉินซิงเดาออกว่าสิ่งที่ซือมาเหยา อยากเห็นก็คือภาพที่เซี่ยงซู่สวมชุดประมุขใหญ่ของชาวนอกด่านประทับบนรถลากเผยโฉมให้ราษฎรชาวเจียงหนานได้เห็นกระตุ้นมวลชนให้สนับสนุนตระกูลซือมาและตระกูลเซียในการทำศึกต้านแคว้นเหนือที่ใกล้จะมาถึง ฝ่าบาทฐานะของชูหลี่คงไม่ใช่ประมุขใหญ่แล้วพะยะค่ะเฉินซิงเอ่ยอย่างสุภาพนับแต่ครั้งก่อนที่ผิดใจซือมาเหยาเพราะเรื่องซือมาเหวยเฉินซิงก็ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับซือมาเหยามากนักคนเป็นเจ้าแผ่นดินต่างมีจุดยืนของตน ก็เหมือนฟูเจียนที่คิดจะพิชิตแดนใต้ซือมาเหยาเองก็มีหน้าที่อันหนักอึ้งของตนเช่นกันหลายครั้งแม้ต้องการให้เกิดความขัดแย้งแต่กลับถูกบีบบังคับด้วยสถานการณ์ความคิดที่ว่าข้าไม่ได้อยากล่วงเกินเจ้าแต่ก็ทำสิ่งใดไม่ได้ทั้งเฉินซิงและซือมาเหยาต่างเข้าใจดีพูดมากไปรังแต่จะเข้าหน้ากันไม่ติดเสียเปล่าๆจึงไม่จำเป็นต้องเอ่ยอีก มังกรตัวนั้นหาเบาะแสพบหรือยังซือมาเหยาเอ่ยนั่นไม่ใช่มังกรเฉินซิงครุ่นคิดและเอ่ย มันคือเจียวพยาคาที่มาของมันเกี่ยวข้องกับพวกเราชาวฮั่นอย่างลึกซึ้งไม่อาจเล่าให้กระจ่างได้ในเวลาอันสั้นท่านฟูเล่าให้เราฟังแล้วซือมาเหยากล่าวสบายสบายเดิมเราคิดว่าหากท่านสามารถกำราบมังกรตัวนั้นลงก็อาจนำมารับใช้เราได้ เฉินซิงเอ่ยฝ่าบาทยากเกินไปพะยะค่ะก็เป็นเสียอย่างเนี้ยซือมาเหยาบ่นเราผู้เป็นฝ่าบาทไม่ว่าจะเสนอสิ่งใดก็ล้วนถูกปฏิเสธช่างน่าเบื่อนักจนเราหัวล้านผมไม่งอกแล้วเฉินซิงเอ่ยทรงตั้งใจเตรียมเรื่องการศึกเถิดอย่างไรนี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องลงแรงทั้งสองตกในความเงียบพักหนึ่งเฉินซิงรู้ดีว่าหลายๆข้อเสนอของซือมาเหยาล้วนเป็นเพราะไม่เหลือทางเลือกอื่นแล้วการปกป้องราษฎรทางแคว้นนับเป็นภาระหนักอึ้งหากจู่ๆอีกฝ่ายจะมีข้อเสนอแปลกประหลาดหรือมีความคิดเพ้อเจ้อเหลวไหลไปบ้างก็ไม่น่าแปลกใจ เช่นนั้นมีเรื่องหนึ่งท่านคงจะทำได้นะซือมาเหยาเอ่ยขึ้นอีกครั้ง ข้าจะทำให้เต็มกำลังพะยะค่ะเฉินซิงตอบอย่างนอบน้อมแต่เมื่อคิดถึงเวลาเหลืออีกแค่ปีกว่าของตนก็อดกังวลขึ้นมาไม่ได้ ซือมาเหยาเอ่ยจัดการหวังจือเยี่ยกับมังกรก็มันลงที่เจียงหนานนี้ไม่ว่าอย่างไรก็อย่าให้ภูตผีปีศาจพวกนี้ปรากฏกายในวันที่เราเปิดสงครามกับฟูเจียนโดยเด็ดขาดนี่คือสิ่งที่พวกข้ากำลังทำอยู่พะยะค่ะเฉินซิงกล่าวแม้ยังไม่ได้เบาะแสของกู้ชิงแต่ฟี่เฟิงต้องหานางพบอย่างแน่นอน แม่หญิงน้อยผู้นั้นมีโอกาสรอดชีวิตน้อยนักซือมาเย้าเอ่ยพลางทอดถอนใจเทียนฉือมนุษย์ต้องเรียนรู้การยอมรับความจริงถ้าช่วยไว้ไม่ได้มังกรจะมังกรก็ดีจะเจียวก็ช่างหากปล่อยให้มาปรากฏตัวในสนามรบเจ้าคงรู้ดีว่าผลลัพธ์จะเป็นเช่นไร ในครึ่งปีกว่าที่ผ่านมาเรื่องมังกรซึ่งปรากฏกายในอำเภอไข่จีได้แพร่สะพัดไปในหมู่ชาวเจียงหนานและยิ่งมีข่าวลือว่าเป็นเพราะซือมาเหยาประพฤติตัวผิดคันคอง ฟ้าอีกไม่นานเจียงหนานจะต้องเปลี่ยนผู้ปกครองใหม่ซือมาเหยาร้อนใจอย่างมากเที่ยวสืบหาต้นตอข่าวลือไปทั่วทว่าไม่เจอต้นตอแต่อย่างใดจึงทำได้เพียงฝากความหวังไว้ที่เฉินซิงให้จับเจียวนั้นให้ได้ในเร็ววัน เฉินซิง ย่อมรู้ถึงผลลัพธ์นั่นดี หากยามที่สองทัพปะทะกัน เกิดมีสิ่งมีชีวิตคล้ายมังกรบินลงจากฟ้ามาช่วยฟูเจียน เหล่าทหารซึ่งไม่รู้ที่มาของมันย่อมคิดว่าฮ่องเต้แคว้นฉินเป็นโอรสสวรรค์ที่ฟ้าเบื้องบนยอมรับอย่างแท้จริง จากนั้นเมื่อทหารฝั่งของตนเสียขวัญก็ย่อมตามมาด้วยความพ่ายแพ้ ในบางครั้งหากลิขิตสวรรค์อยู่ฝั่งไหนฝั่งนั้นก็จะไร้พ่าย คำกล่าวนี้ไม่ไร้สาระแต่อย่างไร ฝ่าบาทโปรดวางใจเถิดเฉินซิงปลุกปลอบใจ ขอเพียงข้ายังมีชีวิตอยู่ ย่อมไม่มีทางให้มันมาสร้างความเสียหายในสนามรบเด็ดขาด ท่ามกลางขุนนางฝ่ายบู๊ที่ติดตามอยู่ด้านนอกขบวนรถ ซึ่งสู้ขี่ม้าอย่างไม่เร่งร้อน ชุดที่สวม เครื่องประดับที่ใส่ รวมทั้งรูปร่างหน้าตาทำให้เขาโดดเด่นสะดุดตาอย่างยิ่ง แม้อยู่ท่ามกลางเหล่าแม่ทัพในกองแคว้นจิ้น แต่กลับได้รับความสนใจจากราษฎรที่สุด ซึ่งสู้ไม่ชอบถูกชี้นิ้ววิพากษ์วิจารณ์เป็นทุนเดิม จึงผินหน้ามองมาทางรถม้า ตั้งใจฟังบทสนทนาระหว่างเฉินซิงกับซือมาเหยาท่ามกลางเสียงเซ็งแซ่ทว่าเมื่อเขาหันหน้าไป เสี้ยวหน้าด้านข้างกลับยิ่งดูดีทำให้เสียงโห่ร้องชื่นชมดังกระหึ่มกว่าเดิม ฟูหยางชักม้าเข้ามาจากอีกด้านส่งสัญญาณมือให้เขาเซียงสู้จึงลดความเร็วลงมาอยู่เคียงไหล่กับอีกฝ่าย เรื่องที่ท่านเทพนักรบให้สืบหาฟูหยางเอ่ยข้าพอเข้าใจคร่าวๆแล้ว 2-3 เดือนมานี้ข้าค้นดูบันทึกพยากรณ์ดวงดาวและกระดานชะตาที่ตกทอดมาในสำนักทั้งหมดว่าหมอซึ่งสู้เอ่ยเสียงขรึมฟูหยางเอ่ยต่อว่าการมีดาวจันทราคุ้มชะตาเป็นเรื่องพบเจอได้น้อยยิ่งนักแต่เป็นที่แน่นอนว่า ขบวนรถเคลื่อนมาถึงแม่น้ำไหวสุยเฉินซิงประคองซือมาเหยาลงจากรถม้า โต๊ะบวงสรวงตระเตรียมไว้อย่างเรียบร้อยวันนี้ซือมาเหยารับสั่งเจาะจงให้มือปราบมารและเทพนักรบผู้พิทักษ์ติดตามอยู่ข้างกายให้เฉินซิงแสดงตัวต่อหน้าราษฎรชาวเจียงหนานเพื่อประกาศว่าลิขิตสวรรค์อยู่ฝั่งตนแล้วให้กระจายข่าวนี้ออกไปเทพนักรบเล่าซือมาเหยาถามเซียงสู้ไปไหนอีกแล้วเฉินซิงขมวดคิ้วหันมองท้ายขบวนเพียงกวาดตาไปก็เจอเซียงสู้ผู้สง่างามโดดเด่นทันทีงามเฉลาจริงๆเฉินซิงคิดในใจท่ามกลางเหล่าขุนนางทั้งบู๊บุญของราชสำนักจิ้นที่ตั้งแถวกันเป็นระเบียบมีเพียงเซียงสู้ดูผิดแผกออกไปเซียงสู้กำลังพูดคุยกับฟูหยางหรือให้ถูกต้องก็คือฟูหยางชักม้ามากระซิบอยู่ข้างด้านข้างเซียงสู้ ทว่าสายตาอันลึกลับของเซียงสู้กลับไม่ได้อยู่ที่คู่สนทนาสายตานั้นมองทะลุขุนนางทั้งหลายจ้องตรงมายังเฉินซิงตามไม่กระพริบเฉินซิงส่งสัญญาณมือเร่งพิธีบวงสรวงฟ้าจะเริ่มแล้วมวลชนเงียบเสียงลงเวลานี้ทุกคนต่างกำลังรอเซียงสู้ฟูหยางรีบรายงานให้จบเฉินซิงร้อนใจเป็นอย่างยิ่งแต่แล้วเซียงสู้พลันสะบัดสายบังเหียนร้องยาควบม้าผ่านฝูงชนม้าศึกเกือบชนคนล้มจนทุกคนต้องพากันหลีกทางให้ซือมาเหยาสีหน้าเปลี่ยนสีถึงทุย เซียงซู่ไม่ลงจากม้าสาเท้าขึ้นบนประรำพิธีคว้าข้อมือเฉินซิงหมับไว้ต่อหน้าชาวบ้านนับแสน ผู้คนโดยรอบต่างตกตะลึงเฉินซิงถามอย่างงงงวยว่าอะไรหรือเจ้าจะทำอะไรอ่ะ เจ้าเซียงซู่หมดคิ้วแน่นราวกำลังโกรธจัดเจ้าเจ้าเจ้า อย่าเพิ่งชวนทะเลาะตอนนี้เฉินซิงกระซิบกล่าวถ้าเจ้าไม่พอใจอะไรไว้กลับไปค่อยพูดมิได้หรือคนหลายแสนกำลังมองอยู่นะฝูงชนมหาศาลซึ่งอ่อนแน่นขนาดริมฝั่งแม่น้ำขุนนางราชสำนักจิ้นหลายพันรวมทั้งเหล่าราชวงศ์ องค์ฮ่องเต้และเสี่ยอันต่างมองเซี่ยงซู่ที่กำลังกำข้อมือเฉินซิงไม่ปล่อยด้วยความสงสัยเฉินซิงเอ่ยเจ็บเจ็บนะเจ้าจับแรงเกินไปแล้วเซี่ยงซู่ลดมือลงแต่ยังหอบ อกกระเพื่อมไม่หยุดซือมาเย้าเห็นสถานการณ์ไม่สู้ดีนักจึงรีบเข้ามาไกล่เกลี่ยเอ่ยว่าเทพนักรบท่านทั้งสองหากมีเรื่องผิดใจกันไว้กลับไปค่อยคุยกันดีกว่าไหมตอนนี้เห็นแก่หน้าเราปล่อยไปก่อนได้หรือไม่ท่านดูสิด้านล่างมีคนตั้งมากมาย ผู้คนชาวเจียงหนานเรือนแสนตั้งแหงนหน้ามองมาเริ่มมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังขึ้นเฉินซิงคิดไม่ถึงเลยว่าเซียงซู่จะอารมณ์แปรปรวนขึ้นมาต่อหน้าทารกำนันขนาดนี้ได้เฉินซิงเอ่ยเซียงซู่เจ้าอยากคุยอะไรว่ามาเลยทำให้มันชัดเจนให้พวกเขารอไปก่อนฝ่าบาทโปรดรอสักครู่ทันใดนั้นเซียงซู่พลันปล่อยข้อมือเฉินซิง หันไปเอ่ยซือมาเหยาอย่างไม่สะทกสะท้านว่าทำพิธีต่อ ซือมาเหยาเห็นท่าทางของคนทั้งสองก็รู้สึกเดือดดาลหากเป็นขุนนางใต้อำนาจตนก็เรื่องวุ่นวายขณะกำลังกระทำพิธีบวงสรวงฟ้าดินเช่นนี้อาจไม่ถึงกับลากออกไปโบยตีทว่าย่อมหลุดจากตำแหน่งแน่นอนประเด็นสำคัญอยู่ที่เฉินซิงไม่ใช่ข้าราชบริพารของตนส่วนเซี่ยงซู่ยิ่งรับมือด้วยยากยิ่งกว่าไม่แน่หากวางมาดขององค์ฮ่องเต้ไปอาจถูกอีกฝ่ายซัดหงายกลับเอาได้เขาจึงจำต้องกล้ำกลืนหันไปพยักหน้าบอกเสี่ยอัน เสี่ยอันกระแอมไอแล้วกล่าวว่าเช่นนั้นเริ่มกันเถิด บรรดาผู้ติดตามปูผ้าเหลืองจุดกระถางไฟยักษ์เฉินซิงก้าวไปยืนด้านข้างถือกระบี่ไม้ท้อเอ่ยด้วยเสียงอันดังมือปราบมารเทพนักรบผู้พิทักษ์คุ้มครองอรสวรรค์ต้าจิ้นบวงสรวงบูชาฟ้าเริ่มปีเรินอู เสียงดังอีกหน่อยซื้อมายาวกระซิบบอกเฉินซิงเอ่ยเจ็บคอท่านให้เซียงซู่พูดเถิดปีเหรินอู ปีตามปฏิทินจีนปีอะไรไม่รู้ ซึ่งสู้ขมวดคิ้วแน่นจนแม่เฉินซิงมาสะกิดเขาถึงตะโกนด้วยอารมณ์รำคาญมือปราบมารเฉินซิงเทพนรกผู้พิทักษ์ซูลี่คงคุ้มครองโอรสสวรรค์ต้าจิ้นบวงสรวงบูชาฟ้าเริ่มปีเหรินอูเสียงตะโกนดังกึกก้องราวกับเสียงระฆัง กองทหารต้าจิ้นพลันหน้าซีดสองแม่น้ำไหวสุยในระยะเกือบ10 ลี้ได้ยินเสียงเสียงสู้อย่างชัดเจนนี่มันระดับพลังขั้นไหนกันแน่ต่อให้เป็นฟูเจียนที่ได้ชื่อว่าเป็นนักรบอันดับหนึ่งในแผ่นดินก็ยังไม่อาจทำได้ทุกผู้คนในเจียงหนานรวมทั้งคุณนางฝ่ายบูเกือบหมื่นด้านล่างประนำทีต่างไม่มีผู้ใดสามารถทำได้ ซือมายาวและเฉินซิงอยู่ใกล้เขาที่สุดถูกพลังเสียงสะเทือนจนแทบกากเลือดออกมาเฉินซิงหน้าซีดเผือกทว่าเซียงสู้ยื่นมือข้างหนึ่งมาจับบ่าไว้พร้อมถ่ายปราณอันอ่อนโยนเปี่ยมด้วยพลังเข้ามาในร่างกายทำให้เขาอาการดีขึ้นไม่น้อย วันนี้นับเป็นปีที่69หลังจากกริยุคจงจยาซือมาเหยาปรับลมหายใจแล้วเอ่ยอย่างแช่มช้าหลายปีที่ผ่านมาเราไม่เคยลืมเลือนชาวจิ้นที่ต้องตายตกไป บนผ้าเหลืองวางไว้ด้วยลัญจกรหยกซือมาเหยาวางมือบนนั้นและเอ่ยด้วยเสียงดังลั่น เราอาณาประชาราษฎร์แห่งแคว้นจิ้นวันนี้นอกจากพิธีบวงสรวงฟ้าแล้วเรายังมีอีกเรื่องที่อยากประกาศ ผู้คนหลายแสนตรงริมฝั่งแม่น้ำพากันกั้นลมหายใจตั้งใจฟังไม่ส่งเสียงใดยามนั้นเองก้นแม่น้ำไหวสุยพลันปรากฏเงาดำขนาดใหญ่ยาวกว่า20 ยางท้องฟ้าเริ่มขมุกขมัวบางคนเริ่มสังเกตเห็นเงาดำนั้นเฉินซิงได้ยินเสียงพูดคุยดังแว่วมาจึงหันมองเซี่ยอันแววตาเต็มด้วยความฉงนเซียงซูสังเกตเห็นมันแล้วเช่นกันทว่าซือมาเยายังคงประกาศต่อไปเราจำเป็นต้องบอกพวกเจ้าว่าแม้แต่แผ่นดินเจียงหนานแห่งนี้ก็เซียงซูกุมกระบี่จังหวะเดียวกับที่แม่น้ำในแม่น้ำไหวสุยระเบิดออกเจียวที่ลำตัวเน่าเฟะปกคลุมด้วยไออาฆาตทะยานตัวพุ่งขึ้นสู่ฟ้า สองฝั่งแม่น้ำแตกฮือทันทีผู้คนต่างเบียดเสียดผลัดกันหนีตายมีจำนวนคนไม่น้อยตกลงในน้ำตรงริมฝั่งแม่น้ำอีกด้านเฟิงเซียนจินกับเซียวซานกระโดดขึ้นมานั่งยองบนรั้วกั้นสองตาจับจ้องเจียวซึ่งทะยานขึ้นฟ้าเฉินซิง เซียงสู้พึมพำข้ารู้อยู่แล้วว่าเจ้าไม่ได้ไปไหนผู้เชียงอยู่บนสระเจียวทุกไออาฆาตเข้มข้นรอบด้านปกคลุมจนดูเกลือนไปกับเจียวอสูรเซียงสู้ชักกระบี่ยืนขวางด้านหน้าเฉินซิงและซือมาเหยาโอรสสวรรค์ต้าจินเอ๋ยเสียงหวังจือเยี่ยดังก้องไปทั่วสองฟากฝั่งแม่น้ำ เฉินซิงคลายเลือดทั่วร่างแข็งตัวไปชั่วขณะทว่าเซี่ยอันกลับเตรียมการไว้ล่วงหน้าแล้วทันทีเขายกมือ เหล่าผู้ดักซุ่มอยู่ทั่วทั้งสี่ทิศแปดด้านต่างเผยตัวขึ้นอย่างเหี้ยมหาญกองทัพป่วยฟู่เกือบ20,000 นายพร้อมน้ำไม้และโซ่ปลายตะขอในมือปรากฏตัวขึ้นทั้งบนหลังคาบ้านและศาลในสุดก็มาสักทีเซี่ยอันเอ่ยอย่างแช่มช้าเฉินซิงหันมองเห็นทุกคนดูไม่แปลกใจแม้แต่น้อยราวกับเตรียมการกันมานานแล้วในช่วงตนทุ่มเทศึกษาไข่มุกติ้งไห่เซียงสู้คงเตรียมการไว้พร้อมแล้วทุกด้านความตื่นตระหนกเฉินซิงจึงค่อยๆบรรเทา ชะตาชีวิตของเจ้ามาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว เสียงของหวังจือเยี่ยดังขึ้นเป็นจังหวะไม่ช้าไม่เร็ว บนพื้นแผ่นดินโลกมนุษย์โอรสองค์สวรรค์โอรสสวรรค์องค์ใหม่จะมาแทนที่เจ้า เจ้าไม่อาจฝ่าฝืนลิขิตแห่งสวรรค์ได้ สวรรค์เบื้องบนส่งข้ามาเพื่อประกาศคำบัญชา หากยังดื้อดึง แผ่นดินเจียงนานจะต้องกลายเป็นเถ้าถ่านในพริบตา <laughs> จบต่อ